สวัสดีเจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะเจ้า วันนี้ป้าเอจะมาชวนเพื่อนๆทำห่อนึ่งนะเจ้า ห่อนึ่งจิ้นไก่ ใส่หน่อไม้ดองนะเจ้า ใส่วุ้นเส้น หน่อไม้ดองนี้ตังเหนือเปิ้นฮ้องว่าหน่อขวบอีนะเจ้า เปิ้นจะทำเก็บไว้กันเป็นปีเป็นปีเลยนะเจ้า อันนี้เป็นหน่อของปีที่แล้วนะเจ้า ไก่ป้าเอก็สับมาเรียบร้อยแล้วเจ้า เครื่องน้ำพริกเปิ้นก็จะมีพริกแห้งหอมแดงหอมขาวนะเจ้า เกลือกะปิปลาร้าสับนะเจ้า เราจะใส่ปลาร้าสับเห็นน้อย เพื่อความนัวของเปิ้นนะเจ้า ตองป้าเอก็ตัดไว้เรียบร้อยแล้วเจ้า เพื่อความรวดเร็วเนาะ เราจะใส่ลูกโดดตวย แล้วก็ใส่ใบบักกรูด ต้นหอม หอมป้อม ไปเลย อันดับแรกเนี่ยป้าเอขอไปโขลกน้ำพริกก่อนนะเจ้า ไปโขลกน้ำพริก ไปตำน้ำพริกก่อนนะเจ้า แล้วเราก็ไปคั่วไก่กันนะเจ้า ไปเลย ตำน้ำพริกก่อนนะเจ้า มาเลยเจ้า ป้าเอก็ตำน้ำพริกเสร็จแล้วนะเจ้า นี่นะเจ้า เราเอาคั่วลง เราใส่น้ำมันเห็นเล็กน้อยนะเจ้า เราเอาน้ำพริกลงไปคั่วในน้ำมัน เสร็จเรียบร้อยต้องก็เอาไก่เข้าใส่นะเจ้า เราก็เอาไก่ลงไปคั่วตัวเลยเจ้า ใส่น้ำล้างครกหันน้อยนะเจ้า นี่เลย หอมขนาดเลยเจ้า หมอกคือไก่เปิ้นหมอกสะดุ้งนะเจ้า แล้วเราค่อยเอาไปลวนกันตึง เอ่อ หน่อไม้ส้ม แล้วก็วุ้นเส้นนะเจ้า แล้วเราจะเอามาห่อนึ่งแหมกำนึ่งนะเจ้า มาเลยเจ้าเฮามาเอาหน่อไม้ดอง อันนี้นะเจ้า กับวุ้นเส้นเข้าไปลวนใน ไก่นี่เลยนะเจ้า ก็ใส่วุ้นเส้นเข้าไป เอาใจน้ำล้างโคกใส่ตัวเห็นน้อยนะเจ้า ใส่ผงปรุงรสเข้าไป แล้วก็ลวนกันในนี้เจ้า แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาห่อกันนะเจ้า ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลย มาเลยเจ้ามาเตรียมตัวห่อกันเลยเจ้า นะเจ้าห่อกัน ประมาณจะอี้นะเจ้า เสร็จเรียบร้อยเราใช้ตอง ชั้นข้าง นี่อันหนึ่งนะเจ้า รอบตั้งนอกนะเจ้า ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ นี่เลยเจ้า ได้หนึ่งห่อแล้วเจ้า นี่นะเจ้า ห่อก็เสร็จแล้วนะเจ้า ป้าเอห่อได้อยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดห่อนะเจ้า ไป เราไปนึ่งกันเลยเจ้า ห่อนึ่งไก่นี่เราจะใช้เวลาประมาณสักสามนาทีนะเจ้า โอเค ป้าเอตั้งไว้ก่อนนะเจ้า นี่เลยเจ้า ห่อนึ่งก็สุกแล้วนะเจ้า หอมๆพร้อมเสิร์ฟ เรามากินข้าวด้วยกันนะเจ้า มาเลย ห่อนึ่งก็สุกแล้วเจ้า มากินข้าวด้วยกันนะเจ้า สวัสดีเจ้า